ท่านผู้ชม เชื่อเรื่องตำนานไหมครับสำหรับผมผมก็ค่อนข้างเชื่อนะ แล้ววันนี้นะเราจะมาล่าสัตว์ในตำนานตัวหนึ่งนะ ก็ท่านผู้ชมน่ารู้จักแหละ <laughs> ชื่อชื่อมันขึ้นอยู่ฮะสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องทูเวเกนะฮะเย้ ขอโทษนะที่หายไปนานพอดี ขี้เกียจนะช่วงนี้ขี้เกียจแล้วก็มีงานจากเรียนออนไลน์ค่อนข้างเยอะด้วยใช่ไหมนะที่จริงก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมแทบไม่ต้องเรียนออนไลน์อะ ส่วนนี้ครับเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Bigfoot นะครับเป็น map แนวล่าซึ่งสิ่งที่เราต้องล่าคือเจ้า Bigfoot นั่นเอง หลายคนน่าจะต้องรู้จักมันแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมสิ่งที่เรา สิ่งที่ลักษณะคล้ายๆกับ ลิงยักษ์ตัวใหญ่ยักษ์ใหญ่มาก มา ว่าแต่มันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย มันเซิร์ฟโหลดไม่เสร็จ เซิร์ฟเซิร์ฟยังโหลดไม่เสร็จเออมันมาเว้ย ยิงปืนปืนปืนยิงปืนมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว Bigfoot ไอ้อันนั้นไม่ใช่นะเซิร์ฟมันโหลดไม่เสร็จนะมันก็เลยนี่ไง Bigfoot โหลดเสร็จแล้วเออเอออย่าเข้านะเว้ยถือปืนถือปืนถือปืนสิโอเค โอเคถือปืนแล้ว ไหน Bigfoot ยิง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 โอ้วืดหมดเลยวืดทุกดอก มันมันถือไม้มันถือไม้ย้ายมันย้ายมันโยนย้ายมันโยนย้ายมันโยน ยิงยิง โอ้โหมันเห็นผมมันเล็งผมมันเล็งผมยิงนี่ Bigfoot นี่เป็นคนเล่นนะท่านผู้ชมบอกว้ายนั่นไงโดนแล้วผมโดนแล้วเรียบร้อย ตาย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 ประจำเลยตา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 ยประจำเลย ไม่มีครั้งไหนที่ผมจะรอดบ้างเลยหรือไงเนี่ยโอเคไปดูสิ เพื่อน เพื่อนเพื่อนล่า Bigfoot เป็นไงบ้าง เฮ้ยคนนั้นมันขี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่เพื่อนมึงขี่รถมอเตอร์ไซค์หนี เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะอยู่นี่ เพื่อนเห็นฉันหรือเปล่านี่ หลังจากเราตายเราก็จะกลายเป็นผีซึ่งผีทำอะไรไม่ได้เลยนี่ผมบอกเลย ไอ้นี่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลย อยู่ทำไม โอ้ไม่พูดโหดเลยแต่มันเล็งผมวะเลือดเลือดผมเลือดฝั่งคนมันน้อยนะโยมเข้าใจไหม เฮ้ย โอ้โหโอ้โห Bigfoot เลือดหกห้า Bigfoot นี่ดูเลือดหน้าบนหน้าขีดสีแดงๆทุบไปเอ้า what the what the freak เฮ้ยมันเลือดเพิ่มอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เหลือหกห้าไปตรงนี้ร้อยห้าห้าแล้ววะ อ๋อโอเคเวลาถูกก็ เพื่อนไหนก็เป็นผีเหมือนกันสินะ เอาเฮ้ย Bigfoot ทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันกิน กำลังกินใช่ไหมนะใช่ไหม มัน มันคำรามเหรอหรือว่าอะไรแต่เลือดมันเพิ่มด้วยนะ ตอนนี้คือทุกคนตายหมดนะเหลือคนอยู่คนนึง ไปไหนวะ Bigfoot หาย โอเคเดี๋ยวผมเออผมอันนี้ก่อนนะขอปรับอันนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเล่นแบบนี้มันต้องปรับการเดินนะ นี่เออเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เฮ้ย Bigfoot เห็นเราเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว Bigfoot มันเห็นด้วย โอเคตามติดชีวิต Bigfoot มาท่านผู้ชมเมื่อกี้แพ้นะฮะแพ้ยับเยินเลยฝั่งฝั่งคนนี่คือแบบ มันต้องแพ้แน่นอนอ่ะเพราะ Bigfoot คือบอกเลยถึกมาก แล้วคือพอเราพอพอแบบพอเราถูกฆ่า Bigfoot เลือดมันจะเพิ่มอ่ะท่านผู้ชมมันโกงมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเอาของข้างบนก่อนนะครับด้านบนนี้จะมีลูกซองอยู่นะใช่ไหมครับบนด้านเอ่อด้านบนเขาเรียกนะประภาคารไหม โอเค เดี๋ยวตรวจเช็ค Bigfoot ก่อนนะสำหรับไอ้เจ้าสิ่งไอ้เนี่ยมันเอาไว้ในการตรวจจับได้ Bigfoot อยู่ทางไหนมันจะขึ้นเป็นรูป Bigfoot มานะไหนวะ โอเคมาอยู่ใกล้ๆก็ดีนะอย่าอย่าอย่าไปไกลๆเถอะ <laughs> ขอร้อง โอเค เอาของปืนลูกซองไอล่ะ ใครขโมยลูกซองไอไป ไม่เป็นไรครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราหา Bigfoot ก่อนอยู่ไหนวะเปิด เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมเริ่ม Bigfoot โอเคผมว่ามีคนเจอมีคนเจอ อือหือ อือหือรู้แล้วมันอยู่ไหนรู้แล้วมันอยู่ไหนรู้แล้วมันอยู่ไหน <laughs> รู้แล้วมันอยู่ไหน โอ้โหเพื่อนยิงอยู่นั่นเองฮะโอเค ไหน Bigfoot ยิงมันก่อนเอามันก่อนเลย บอกเลยถ้า Bigfoot เป็น เอ ไอ นี่บอกเลยว่า ไหน Bigfoot อะ Hello guys เออเพื่อนถือปืนยิงอยู่แล้วแต่ไหนเอ้ย ทางนู้นเหรอ ภาพอย่างกระตุกเลยจ้าปิดอุตส่าห์ปิดเอฟเฟกต์แบบไอ้นั้นไปนะ เฮ้ยไหนวะเอ้ยเอาจริงๆอยู่นะโอ้นี่ ยิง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 โอ้โหยิงวืดทุกดอกวืดทุกดอกให้เทพ Bigfoot ยืนนิ่งหน่อยยืนนิ่งหน่อยไม่นะเพื่อน โดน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 แน่ๆอย่างนั้นอ่ะ มันทำอะไรมันจะขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นจริงด้วย เฮ้ยโดดลงไม่อยู่หรอก <laughs> โอ้ยมันยังตาม ยิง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 เออ บิ๊ก Bigfoot บิ๊ก บิ๊ก Bigfoot โคตรโหด <laughs> เฮ้ย Bigfoot โหดมาก นั่นผมอุตส่าห์โดดหนีนะมันยังมันยัง โดดตามลงมาโอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว ไอจะตายตลอดไม่ได้นะ โอเค ผม <laughs> เริ่มหมดความอดทนแล้ว <laughs> คือ Bigfoot มัน โอ พี อ่ะ โอเคอ่ะผม เออ เราต้องใช้ของที่เขามีให้ว่ะ มันจะมีกับดักที่ว่าซึ่งกับดักนี่บอกเลยว่าโกงมาก ตอน Bigfoot ไล่อ่ะวางกับดักใช่ไหม บอกเลยว่าโกง เพราะว่า Bigfoot มันจะ stun เนี่ยกับดูกับดัก มีกับดักไหมกับดักกับดักกับดักอยู่ไหนแล้วผมจำผมจำไม่ได้ว่ากับดักมันอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้มีแต่กล้องส่องทางไกล เอามาทำมะเขืออะไรวะ Bigfoot เลือดยังเต็มอยู่แปลว่ายังไม่มีใครเจอฮะ ขาหักไหมฮะ โอเค ผมว่าแล้วอยู่ข้างบนน่ะไม่ปลอดภัย และตอนนี้คือฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วย หมายหมายถึงในชีวิตจริงนะอยู่ในเกมในเกมไม่มีฝนตกนะเจน เออ Bigfoot อยู่ไหนฮัลโหล เปิดเครื่องสแกน สแกนไหนนะ ไม่อยู่แฮะ อยู่ไหนอะ อ่ะ not อะไรวะ พิมพ์อะไรนักหนาคนนี้สามสี่ห้ารอบนะ ทั้งแมตช์พิมพ์อยู่คนเดียวนะ เพื่อนเห็น Bigfoot บ้างไหม Did you see Bigfoot ฮะ ไหน Bigfoot วะ <laughs> คือไม่ Bigfoot อ่ะได้ยังว่ามันไม่ยอมมา ออกมาสิแน่จริง อย่าออกมาก็ดี คือโอเคกันมันโดดลงมาล่างล่างเนี่ย ฮีเนียเขาอยู่ใกล้มาก ใกล้มากอยู่ไหนอ่ะ เขาบอกคือในแชทเมื่อกี้พิมพ์ว่าฮีเนียคืออยู่ใกล้ฮะ อยู่ไหนวะฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เปิด ปิด มันอยู่ไหนอ่ะ ผมหาไม่เจออ่ะ where where Bigfoot อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่เนี่ยที่อยู่ไหนเนี่ยมันเป็นรูป Bigfoot อย่างเงี้ยตามที่เห็นนี่ โอ้โห มันคำรามอยู่ตรงนี้เลย มันคำรามอยู่นะเห็นไหมมันมันขึ้นเป็นรูป Bigfoot อะไรนั้นอยู่อะ กลาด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 เลยกลาดกลาดกลาดกระสุนสาดกระสุน Bigfoot เทพไม่ได้ยิงเลย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว เอาเพื่อนเพื่อน ยิงยิงยิงเรียบร้อยครับ Bigfoot ตาย อันนี้คือ Bigfoot เขาบอกว่าให้ฆ่าเขานะโยมครับตามที่ผมเห็นใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่ครับเพราะว่าเนี่ยฮะมันคนที่ชื่อหนึ่งสิบสอง A สิบสอง A เมื่อกี้เนี่ยคนนี้คนนี้สิบสองสิบสอง A is everybody good มา วู้ฮู้ มากันต่อ โอเค ซื้ออะไรดีใช่ไหมครับ เออ ไม่ต้องซื้ออะผมอะ คนอย่างผมอะไม่ต้องซื้อ อันนี้ว่าทำอะไรอะรู้มาไม่คือแบบมันมาหลายรอบแล้วเอาไว้ทำอะไร <laughs> เอาเอาไว้เอาไว้ดูอะไรวะ เปิดแล้วเปิดแล้วอืมอยู่ไหน <laughs> นักสืบนักสืบโคนันไปที่ไหนมันคนตายที่นั่นแน่นอน <laughs> โอ้โหใช่เลย ขุดหลุมฝังศพตัวเองดีกว่าผม เดี๋ยวบ้านหลังนั้น ผมไม่แน่ใจมันจะมีบ้านหรูหลังนึงด้วยนะที่มันจะมีปืนแบบปืนสไนอ่ะแรงมากเลย แต่ไม่เคยยิงโดน Bigfoot สักที Bigfoot วิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก โอเคเราวิ่งอย่างช้าครับ ไม่รู้เน็ตกับเน็ตกากอะไรแน่ เปิดเครื่องสแกนมันอยู่ไหน Where are Bigfoot Bigfoot อยู่ที่ไหน อุ้ยทางลับอยู่ทางนู้นโอเค อยู่เออโอ้ โอ้ ทำไมสแกนมันขึ้นอย่างนั้นอะ เก็บเพื่อนยิงมาแล้วฮะเมื่อกี้ โอ้โหลูกกระสุนบินรัวๆครับจังหวะนี้แปลว่า Bigfoot ต้องอยู่ใกล้มากๆใช่ไหม ใช่ไหมแต่ฉันยังไม่เห็นตัว Bigfoot เลย Hello guys ตรงนี้มีไฟฉายตั้งอยู่ฮะเราขออนุญาตไม่เก็บนะ มาแล้ว Bigfoot ยิงแม่งหมดเลย เมื่อยิงทีหน้าจอสั่นด้วยปืนพกปืนพกสุดสมยังโง่ไม่ทันได้พูดเลย โอ้มันตบผมมันโตตบตบแรงมากตบแรงมากพี่ ตบแรงมากพี่ ตบสองสองเอือโอ้โหตายคู่ฮะ ผมตายคนแรกอีกแล้วเอาไงวะเนี่ยเอาไงเอาไงฮะตบกันผมว่าต่อยกับผมมัน Bigfoot เนี่ยต่อยผมป่ะ เห็น Bigfoot ตายนะอย่างเงี้ยน่าจะตายนะ ใครตายบอกเลยมีตายเนี่ยตายตายใครตายมนุษย์ตายบอกเลยใครตาย ดู Bigfoot อะยุมันโกงมากมันฮิวเลือดได้รัวๆเนี่ย โอ้ รัวๆจังหวะนี้ ไหน Bigfoot อยู่ไหน Bigfoot Bigfoot เอ็กดี Bigfoot อยู่ไหนเอ็กดี ถูกฆ่ารัวๆใช่ไหมครับคือ Bigfoot อะถ้าเราจะฆ่ามันได้คือยากมากใช่ไหมเพราะว่ามันถึกอะถึกแบบถึกมากอะถึกไปไหนไม่รู้อะ เนี่ย Bigfoot อย่างนั้น ส่องไฟใส่มัน ขึ้นแบบขึ้นขึ้นไปอย่างนี้น่านะ Bigfoot Bigfoot ปากกลัว Bigfoot โอ้ยเอ้าโอเคไม่เป็นไร โอ้เพื่อนโดดลงมาหมดเลย <laughs> ยิงเพื่อนฆ่ามันไม่ได้ฆ่ามันจุกจุกเพื่อนจุก เพื่อนเพื่อนเป็นจุกคิงเรียบร้อยเหลือเบคอนเหลือผมเบคอนผมเบคอน ผมเบคอนจะรอดไหมผมเบคอนไม่รอดนะฮะ เฮ้ยคนนึงเขาใส่ชุดเหมือน เอช ซี พี เลย เอช ซี พี แล้วสามศูนย์ศูนย์แปดนะเอออยู่นะ มันเฮสครับเออใช่พี่เพื่อนตายพี่เพื่อนตายจริงจริง โอ้ยกระตุกเฮ้ยเรียบร้อยฮะ โอ้ยกระตุกเฮ้ยเรียบร้อยฮะ เฮ้ย Bigfoot ตายเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายได้ไงวะคนหรือคนสุดท้ายมึงยิงกันตายโอเค ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะผมบอกเลยว่า น่าเบื่อ <laughs> ถ้าชอบนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์โอเคไม่ต้องบอกไว้เจอกันคลิปหน้า See you again friend.